สวัสดีครับ ช่องลุงใจกล้านะครับ วันนี้เอาแมวสองตัวสันติมีนามาเข้าอยู่ในบ้านนะครับ ให้เขาได้วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ ตอนนี้กำลังจ้องกันอยู่เพื่อจะเล่นนะครับ นี่แมวที่ลุงใจกล้าเลี้ยงไว้นะครับ สันติมีนาเป็นแมวกำพร้านะครับ แม่เขามาคลอดลูกที่บ้าน จากนั้นสองเดือนแม่ก็หายไปเลย เหลือแต่ลูกไว้ ตอนนี้ลูกก็วิ่งเล่นขึ้นกันสนุกสนานนะครับ บ้านนี้ตอนนี้ไม่ได้อยู่อาศัยนะฮะ แต่ว่ามานั่งพักตอนกลางวันน่ะนะครับ วิ่งหาทางหลบแล้วฮะ หาทางหลบ เดี๋ยว มาอีกตัวหนึ่งมาละ อีกตัวหนึ่งมาละ จะหลบไปไหน จะหลบไปไหน นะครับ กำลังจ้องกันอยู่นะครับขณะนี้กำลังมอง มีนากำลังมองหาสันติอยู่ว่าอยู่ตรงไหน มีนาเข้าไปหลบข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังมองหาสันติอยู่ มาแล้วครับ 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 ตัวนี้ชื่อสันตินะครับกำลังจับจ้องมองหามีนา มีนามาข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ มีนามาแล้ว กระโดดปุ๊บ เล่นกันอย่างเงี้ยครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง และเดี๋ยวก็จะร้องขอออกจากบ้านคลิปน่ารักน่ารักอย่างหนึ่งนะครับ ของแมวสองตัวนะครับ สำหรับคนที่เป็นทาสแมวก็จะดูว่าน่ารัก คนที่ไม่ชอบก็ดูผ่านๆไปนะครับ นี่วิ่งขึ้นไปข้างบนชั้นสองแล้วนะครับ วิ่งขึ้นไปชั้นสองจุดจ้องเดี๋ยวก็กระโดดขึ้นไปนะครับ มีนาก็คงกระโดดขึ้นไป เพื่อไปหาสันติแล้วก็โดดลงมาด้วยกัน มีนากำลังจดจ้องอยู่นะครับ มีนากำลังจดจ้องอยู่ สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะฮะ เกิดมาในคอกในครอกเดียวกันนะครับ แม่ชื่อซันโตสนะครับ หายไปแล้วครับ หายไปสองเดือนแล้ว หายไปตั้งแต่มีนาสันติอายุสองเดือน แต่ตอนนี้สองตัวนี้อายุประมาณสักหกเจ็ดเดือนแล้วฮะ เนี่ยครับ ขึ้นมาชั้นสอง มาเล่นเดี๋ยวก็มาเล่นกันนะฮะ นี่ความน่ารักของแมว สำหรับทาสแมวทุกคนก็จะเข้าใจนะครับ ว่า แมวขี้อ้อนขนาดไหน ครับคลิปนี้ ลุงใจกล้าก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับความน่ารักน่ารักของแมวสองตัวนี้นะครับ